ผู้ปฏิบัติงานโดรนเพื่อการเกษตรจำเป็นต้องทำงานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานในสภาพการทำงานที่หลากหลายโดยต้องทำการป้องกันแมลงและการป้องกันโรคลมแดดในการทำงานตามปกติผู้ปฏิบัติงานจะต้องสวมเสื้อผ้าที่ป้องกันแสงแดดหมวกหน้ากากและแว่นตาการทำเช่นนี้สามารถป้องกันตัวเองจากแสงแดดที่แรงเกินไปและป้องกันสารพิษที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างดีในระหว่างการเตรียมยาฆ่าแมลงต้องสวมหน้ากากและถุงมือขณะยืนต้องยืนเหนือถังยาฆ่าแมลงต้องหลีกเลี่ยงการเตรียมยาฆ่าแมลงในสภาพแวดล้อมที่ปิด ในกรณีที่บุคลากรมีอาการเช่นเวียนศีรษะง่วงนอนหรือคลื่นไส้อาเจียนต้องไปพบแพทย์ทันทีควรนำบรรจุภัณฑ์ยาฆ่าแมลงไปด้วยณโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโดยทันที การดำเนินการในช่วงฤดูร้อนที่อากาศร้อนจัดอาจทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเป็นอย่างมากดังนั้นต้องให้ความสำคัญกับการดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอโดยการดื่มน้ำให้เพียงพอขอแนะนำให้ดื่มน้ำไม่น้อยกว่าสามลิตรต่อวันและต้องแน่ใจว่ามีการเสริมเกลืออย่างเหมาะสม สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญต่อการรักษาสภาพจิตใจและร่างกายที่ดีหากคุณมีอาการผิดปกติเช่นปวดศีรษะเวียนศีรษะกระหายน้ำหรือแขนขาอ่อนแรงขณะทำงานคุณอาจเป็นโรคลมแดดได้ในสถานการณ์เช่นนี้ต้องหยุดการทำงานทันทีออกจากสภาพแวดล้อมที่ร้อนจัดและไปยังสถานที่พักผ่อนที่มีอากาศถ่ายเทและเย็นสบายการเติมเกลือให้ร่างกายสามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้และช่วยให้ฟื้นตัวได้อย่างไรก็ตามหากคุณพบว่าอุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันสับสนหรือหมดสติสิ่งสำคัญคือต้องไปพบแพทย์ทันทีในช่วงเวลาฤดูร้อนที่ร้อนจัดบุคลากรจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญด้านความเป็นอยู่ของตนเองและงดเว้นการทำงานในช่วงเที่ยงวันที่มีอากาศร้อนจัดมาตรการนี้มีความสำคัญมากไม่เพียงแต่สุขภาพเท่านั้นแต่ยังเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานอีกด้วยผู้ควบคุมโดรนที่ต้องขับรถด้วยควรหยุดพักผ่อนอย่างน้อยสามสิบนาทีในช่วงเที่ยงเพื่อการฟื้นฟูสภาพจิตใจเพื่อความปลอดภัยต้องทราบว่าการขับรถในขณะเหนื่อยล้ามักเป็นอันตรายต่อกลุ่มผู้ควบคุมโดรนเพื่อการเกษตร